รายงานผลการถอดประสบการณ์การจัดการเรียนการสอนและฝึกทักษะการใช้สื่อการสอนในสถานการณ์จริง ด้วยวิธีการสอนแบบจุลภาค ณ โรงเรียนอนุบาลนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยได้ทำการสอนในเรื่อง Place in My School รายวิชาภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/6 ในการจัดการเรียนการสอนได้ใช้วิธีการสอนแบบบรรยาย โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นนำ
ครับ
โดยครูผู้สอนเป็นคนแนะนำตัวให้กับนักเรียน
ตัวก่อนนะครับพี่ชื่อพี่ไลกานะครับ
และหลังจากนั้นจึงสอบถามเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆในโรงเรียนเพื่อโยงเข้าสู่บทเรียน
พี่ชื่อไลกาครับ อ้าว ไลกาไลกาคุณหูกันไหมครับ ไม่คุ้นเลยไม่เป็นไรครับชื่อพี่ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว เท่ไหมเท่ไหมเอาที นี้มีใครแบบชื่อแบบว่าเท่ๆบ้าง ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ โอ้ สุด ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกันนี้พี่ขอถามนิดนึงนะครับว่า ถ้ามีใครเนี่ยรู้จักโรงเรียนนี้บ้างครับรู้จักโรงเรียนนี้เป็นอย่างดีเลยพี่ขอคนหนึ่ง มีใครรู้จักว่าอะไรอยู่ตรงไหนจะพอจะแนะนำพี่ได้ไหมเพราะว่าพี่เดี๋ยวเพิ่งมาใหม่เลย อย่างนี้เดี๋ยวพี่ถามว่าห้องน้ำอย่างห้องน้ำนักเรียนอยู่ตรงไหนเอ่ย
มี
โอ้หลายที่เลย
อันนี้ห้องน้ำหญิง
ห้องน้ำ
ใช่อันนั้นห้องน้ำหญิงเก่าค่ะอันนี้ห้องน้ำอนุบาล
แล้วอย่าง โอเค
ขั้นสอน สื่อที่ใช้ในครั้งนี้ได้แก่คลิปวิดีโอเรื่อง Kid Vocabulary School Learn English for Kids และคลิปวิดีโอ Prepositions of Place for Children และได้ให้นักเรียนร่วมกันทบทวนคำศัพท์จากคลิปวิดีโอ จากนั้นจึงได้มอบหมายให้ทำใบงานเรื่อง Place in My School ภายในเวลา 15 นาที
มาแล้ว
And now, where is Chester? Chester is in front of the box. He's in the front. The cat is in front of the box. Where is Chester? Chester is next to the box. He's next to it. The cat is next to the box. Where is Chester now? Chester is under the box. He's under it. The cat is under the box. Where is Chester? Chester is on top of the box. He's on top of it. The cat is on top of the box. Where is Chester? Chester is between the boxes. He's between them. The cat is between the boxes.
ขั้นสรุป สำหรับขั้นนี้ ครูได้ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการช่วยกันเฉลยคำตอบจากใบงานเรื่อง Place in My School เพื่อที่จะสนับสนุนให้ผู้เรียนได้มีความกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น
ใครตอบถูกบ้างใครตอบถูกบ้าง ถูกทุกคนโอเคเยอะมากโอเคเดี๋ยวข้อต่อไปนะครับ The library is opposite the computer room แปลว่า อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ขอคนที่ จะออกมาทำให้พี่ดูดีกว่าขอหนึ่งคนครับ เอาอะไรเอามือจับหูมือจับหูมือจับหูเดี๋ยวมีรางวัลให้มีรางวัลให้ เอามือจับหูครับ ได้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 หมดเลย นะครับหนึ่งสองสองเอง สามเลยหนึ่งสองThe library is opposite the computer room แปลว่า มันไกลมาก
ห้องสมุด
อ่า
ตรงข้ามกับ
คอมพิวเตอร์
เอาวันนี้สื่อที่พี่ใช้สอนเป็นไงบ้างคลิปวิดีโอ
PowerPoint ทำได้ดีค่ะ PowerPoint เกี่ยวกับวิดีโอหรือว่าเกี่ยวกับการถามคำถามทำได้ดีค่ะ
แล้วตัวพี่ที่มาสอนเป็นไงบ้าง
พี่ที่มาสอนตอนแรก ๆ เขาเหมือนดูเกรงค่ะ แต่ตอนหลังๆเขาก็ ค่อยดีขึ้นค่ะ
แล้วภาพรวมวันนี้เป็นไงบ้าง
ภาพรวมถือว่าดีค่ะ มีความเป็นกันเองแล้วก็สนุกสนานค่ะ
ขอบคุณค่ะ สื่อที่พี่ใช้สอนเป็นไงบ้างคะ
วันนี้สื่อสนุกค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
แล้วตัวผู้สอนเป็นไงบ้างคะ
ตัวผู้สอนนะคะ พูดอัธยาศัยดีพูดเพราะแล้วก็เป็นกันเองสอนออกมาได้ดีค่ะ
ค่ะแล้วภาพรวมวันนี้
ภาพรวมวันนี้สนุกสนานแล้วก็ รู้สึกสนุกได้ความรู้แล้วก็ได้กิจกรรมหลาย ๆ อย่างค่ะ ดูมีความสุขในการทำกิจกรรมวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถึงตัวน้องที่คุณผู้สอนนะ ครับตัวผู้สอนเนี่ยก็มีความสามารถในการสอนดี มีความเป็นกันเองกับนักเรียนนะครับ แล้วก็มีการเตรียมตัวที่ดีนะครับ เช่น ก่อนที่จะสอนเนี่ยก่อนที่จะเริ่มบทเรียนเนี่ยก็มีการแนะนำตัวเอง ทำความรู้จักกับผู้เรียน นะครับ แล้วก็มีการนำเข้าสู่บทเรียน โดยการ กำหนดสถานการณ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการเรียนการสอน หลังจากสอนแล้วก็ได้มีการสรุปความรู้ที่ได้ให้กับผู้เรียนนะครับนี่คือตัวครูผู้สอนนะครับ ส่วนสื่อที่ใช้เนี่ยเท่าที่สังเกตก็คือเป็น PowerPoint ซึ่งตัว PowerPoint เนี่ยก็สามารถที่จะ สื่อสารกับผู้เรียนได้ดีนะครับ มีการตอบโต้กับผู้เรียนได้ สามารถดึง ให้ผู้เรียนเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะตอบโต้ในการที่จะเรียนรู้ในเรื่องที่จะต้องการที่จะให้นักเรียนรู้นะครับ ส่วนในเรื่องของ กระบวนการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งเท่าที่สังเกตดูเนี่ย มีอยู่ข้อเสนอแนะอยู่หนึ่งเรื่องก็คือเรื่องเวลานะครับเรื่องเวลาเนี่ยเหมือนจะถ้าน้องเนี่ยกำหนดเวลามา1 ชั่วโมง เหมือนมันจะเกินมานิดนึงนะครับนั้นก็แนะนำว่าควรที่จะให้มันกระชับนิดนึงในตอน ที่ ถึงขั้นการเรียนการสอนแล้วนะครับ ให้กระชับนิดนึงนะครับนี่ข้อเสนอแนะโอเคครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ